ครับ แต่ประเด็นวันนี้เราตั้งประเด็นเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าอาจารย์
ครับ
ที่หลายคนบอกฝันสลายไปแล้ว20 บาททุกสายเนี่ย ฝันสลายเพราะว่ารัฐบาลเก่าหมดอายุไปนะพ้นสภาพไปตอนนี้
ครับ
มีมาใหม่ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่า เป็นไปได้ไหมมีโครงการรถไฟฟ้า40 บาทตลอดวันนะ
ครับ
ตอนนี้มีคนแสดงความเห็นเข้ามาเบื้องต้นนะ <laughs> เรายังไม่ได้คุยกันเลยถ้าผู้ฟัง
ครับ
แสดงความเห็นเข้ามาทาง Facebook ใน YouTube ค่อนข้างเยอะนะฮะ ว่า เอาภาษีคนไทยทั่วประเทศไปสนับสนุนกทมเหมาะสมหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ 20 บาทอาจจะถูกไปไม่เห็นด้วยนะฮะ BTS ขาดทุนแน่อันนี้เป็นบางส่วนที่ถ้าผู้ฟังได้แสดงความเห็นมานะฮะอาจารย์คิดว่า
ครับ
จะต้องดูแลเรื่องของไอ้ค่าโดยสาร ค่าใช้จ่ายของคนในกทมวิธีนี้มันสามารถที่จะทำได้แค่ไหนแล้วก็ 40 บาทตลอดวันนี้มันดีกว่าหรือว่า สู้กับ 20 บาทตลอดสายได้ไหมอาจารย์
คือถ้าผมดูในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ40 บาทตลอดวันเนี่ยเลวกว่า20
ครับ
บาทตลอดสายนะพี่จิระ
<laughs> โอ้เหรอฮะ
พี่จิระดูเนี่ยฮะว่า
อ่าอ่า
20 บาทตลอดสายเนี่ยถ้าพี่ไปเช้าเย็นกลับเนี่ยนะครับนะไปเช้าเย็นกลับวันละ2เที่ยว
อืม กับ
พี่ก็เสีย40ถูกไหมฮะ
อ่าอ่า
40 บาทตลอดสายเลย
อืม
นะครับ แต่ถ้าพี่จิระมีไปทานข้าว
อ่า
และกลับอีก2เที่ยว
อ่า
พี่จิระจ่ายทั้งหมดเนี่ยถ้ามันไกลเกินระยะซึ่งจริงๆมันไม่กี่สถานีหรอก20 บาทเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
3-4 สถานีก็20 บาทละนะครับ
อ่า
พี่จิระจะเสียทั้งหมด80 บาทนะ ในโครงการของเพื่อไทยอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
นะครับพี่จิระเสีย80นะเพราะมันนับเป็น
อ่าถ้าบ่อยความถี่ในการโดยสาร
ไม่ได้นับเป็น ใช่ครับ คุณจะขึ้นถี่คุณก็20 บาทเอางี้มันก็จะเพิ่มความถี่แต่ไอ้เนี่ยเลวร้ายกว่านะพี่จิระ
อืม
เพราะพี่เยี่ยน10เที่ยวนะ20เที่ยวไปไหนก็ได้40 บาทนะฮะแล้วลองคิด
ตั๋ววันเหมือนตั๋ววันทั้งวันใช่ไหมฮะ
เหมือนตั๋ววันใช่ครับถ้าเทียบไปแล้วก็คือตั๋ววันซึ่งในตั๋ววันเนี่ยนะครับมันก็เป็นอะไรที่มันเป็นการเขาเรียกว่า
อ๋อ
encourage ให้ รถไฟฟ้าของแต่ละสายเขาทำกันเองนะครับเพื่อโปรโมทให้คนมาใช้เยอะขึ้น
อ๋อ อ่า
นะครับเพื่อโปรโมทให้คนมาใช้เยอะขึ้นนะฮะเพื่อที่จะส่งเสริมการเดินทางนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปมันไม่ใช่เป็นอะไรที่รัฐเอาต้นทุนไป
ครับ
subsidize ให้กับภาคเอกชนคือต้องยอมรับว่าในมุมของที่รองหัวหน้าเขาพูดมาเนี่ยนะครับเขาก็พูดเหมือนกับให้มันดูดีแต่ว่าในทำไปแล้วเนี่ยมันก็ชัดเจนใช่ไหมถ้าเราเข้าใจเรื่องของการเดินทางนะครับถ้าเข้าใจมันก็จะเห็นชัดว่าไอ้นี่เลวร้ายกว่า
ครับหมายถึงว่ารัฐบาลต้องควักเนื้อมาโปะมากกว่า20
ครับ
บาททุกสายอะฮะ
มันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าเป็นอย่างที่คอมเมนต์ของท่านหนึ่งที่บอกมาว่า BTS จะขาดทุน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเนี่ย assume ว่าเอกชนรับภาระเอง
อ๋อ
นะออกตั๋ว day trip มาอย่างเงี้ยนะคิด40 บาทอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปอะไรกันไปอันนี้ก็เอกชนก็รับภาระเขาเองก็เรื่องของเขาซึ่งปัจจุบันมันก็มีตั๋วเที่ยว
อ่า
อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้คือเอกชนก็ทำเองตั๋วเที่ยวหมายความว่าซื้อไป30เที่ยวเนี่ยในราคาเท่านี้นะคุณก็เท่าไหร่ก็ได้ก็ตัดกันไปคุณขึ้น2เที่ยวก็ตัด2เที่ยว4 เที่ยวก็ตัด4เที่ยวอย่างเงี้ยเป็นต้นมันมีตั๋วเที่ยวอยู่แล้ว
อืม อืม
นะวันนี้นะครับการนั้นมันก็เป็นเรื่องของกลไกทางการตลาด
ครับ
ของแต่ละสายที่เขาจะดำเนินการกันแต่อันเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องของตลอดสายตลอดเส้นทางหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่จะเอางบประมาณ ของรัฐเนี่ยมา subsidize ภายใต้พรบตั๋วร่วมใช่ไหมเขาพูดเรื่องตั๋วร่วม
ครับครับ อ่า
พรบตั๋วร่วมมาเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อจะร่วมเดินทาง
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าอย่างเดียวหรือรถไฟอย่างเดียวนะครับแต่มันจะรวมถึงรถเมล์ด้วยในอนาคตนะเพราะเขาจะรวมการเดินทางทั้งหมดเลยมาเป็นหนึ่งเส้นทางซึ่งจะทำไงก็แล้วแต่ซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดกองทุนเกิดสำนักงานจัดการ
อืม
Central House ต
อืมั
ดบัญชีกลางขึ้นมานะครับเพื่อจะกำหนดดูแลการดำเนินการหรือการจ่ายคืนให้กับภาคเอกชน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดถ้าเป็นลักษณะเนี้ยมันก็คือการดำเนินการกับงบประมาณภาครัฐเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่ว่าอะไรมันเลวร้ายไปกว่ากันครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดต่อกันได้ครับ
อืม ครับ เขาอาจจะ assume ว่าคนส่วนใหญ่เดินทางแค่ไปกลับ ก็40 บาทก็แฟร์แล้ว ไม่ได้เผื่อไว้ว่าอาจจะมีคนเป็นแรงจูงใจให้คนเนี่ยมาใช้เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยอาจจะไม่ได้จำเป็นมากพออย่างนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ถูกครับพฤติกรรมของคนคือถ้าถูกแล้วมีใครมาสนับสนุนให้ใช้ฟรีเนี่ยมันก็จะขึ้นก็เหมือนตอนที่เขาลดให้ใช่ไหมคุณสุริยะลดให้เลยนะใช้ตั้งเพิ่มขึ้นตั้ง
อืม ฮะ
30%
อ่า
40% บางสายอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าก็ดีอย่างน้อยคนจะได้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันเสียภาษีไอ้เสียค่าเดินทางแค่40 บาทเท่านั้นไปตรงไหนก็ได้มันจะดีกว่าหรือเปล่า แล้วก็เรื่องของค่าเดินทางนี่ ถ้าผู้ฟังแสดงความเห็นมาครับอาจารย์ครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะบอกว่าน่าจะเอาภาษีเนี่ยไปสนับสนุน การเติบโตต่างจังหวัดมากกว่าหรือเปล่าเพราะกรุงเทพเนี่ยอาจจะค่อนข้าง สบายแล้ว เพื่อเทียบกับคนในต่างจังหวัดนะฮะ บางท่านบอกว่า เห็นด้วยเพราะว่า 40 บาทตลอดวันเนี่ยใครที่จะคิดว่าจะไปนั่งตลอดทั้งวันน่ะน้อยไม่มีใครคิดจะทำงั้นหรอกอาจารย์คิดว่าจะมีเยอะไหมที่คิดว่าได้40 บาทก็เลยนั่งกันเยอะเลยนั่งทั้งวัน
ก็โดยหลักจิตวิทยาครับถ้าของถูก คนก็จะใช้
กับ
คนก็จะใช้นะเหมือนแจกยาฟรีเหมือนอะไรฟรี30 บาทใช่ไหมครับ
อ่า
เขาต้องรณรงค์ก็ขอใหญ่ก็ไปขอไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับยาเต็มบ้าน <laughs> อะไรเงี้ยเป็นต้นนี่คือพฤติกรรมโดยปกติครับไม่ได้แปลกเพราะว่าคุณสุริยะเขาก็เคยทดลองให้เราเห็นแล้วนี่ครับใช่ไหมครับช่วงหนึ่งที่ให้โดยสารอะไรของเขาอะให้ขึ้นไปกี่รอบกี่รอบแล้วก็บอกว่าจะชดเชยให้กับBTS
อ่า ครับ อ่า
เท่านี้เท่านี้คือไปเอาตัวเลขในอดีตมาครับเสร็จแล้วพอ
ครับ อืม
นั่นไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าคนมันขึ้น 25-30% นี่ไม่รู้จ่ายตังค์เขาหมดหรือยังนะครับเพราะตอนแรกบอกว่าจะจ่ายแค่เท่าที่ตกลงกันไว้อะคือหมายความว่า
อ่า
ผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยไม่รับผิดชอบอ่ะ
ครับ
ดูดิเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยแต่ไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่จิระทั้งหมดมันจะเป็นภาระของประเทศ ไม่ช้าก็เร็วเพราะว่า เอกชนพวกเนี้ยเขาคุยไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้คุยอย่างเดียวแต่เขาจะมีการจดบันทึกก็จะมีการอะไรที่ขอความร่วมมือขออะไรต่างๆแล้วพอถึงเวลาก็จะฟ้องรัฐ
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเขาทำตามนโยบาย
อืม
เขาทำตามนโยบายและสุดท้ายเป็นไงครับก็เราก็เห็นกันอยู่ต้องไม่รู้กี่โครงการใช่ไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ยเอกชน เมื่อรัฐไปขอร้องเอกชนแบบอย่างเนี้ยนะครับจะเอาชื่อเสียงเอาคะแนนเอานู่นเอานี่ไปสุดท้ายภาระมันตกกับประชาชนหมดครับ
อืม ครับอืม
ครับเพราะเราก็ต้อง รองรับใช่ไหมครับอะไรบางอย่างที่ควรจะเป็นของรัฐได้แล้วอย่างเช่นทางด่วนก็ต้องไปขยายสัญญาสัมปทานอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับจะอย่ามาบอกว่าบอกอุ้ยได้วันหยุดเพิ่มนู่นมันไม่ใช่ <laughs> ทั้งหมดก็คือสิ่งที่รัฐควรจะเอาไปเป็นของรัฐแล้วก็ตั้งราคาตามความเหมาะสมไม่ใช่เอากำไรสูงสุด
อืม
นะนี่คือตัวที่เป็นตัวที่ต่างกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หนึ่งก่อนผมก็เห็นด้วยในเรื่องที่รัฐ จะเข้ามา subsidize ค่าเดินทางให้กับประชาชนแต่เพราะเราก็พูดกันมาตลอด
ครับ อ่า
ในรายการนี้ว่าปัจจุบันมันก็ต้องดูว่าค่าเดินทางต่อ รายได้ทั้งหมดของลูกค้าเป้าหมายก่อน
ครับ
เราต้องมองก่อนนะครับว่าคุณจะให้ใครใช้รถไฟฟ้าใช่ไหมครับแน่นอนใช้หมดไม่ได้นะครับเพราะว่าแต่ละคนกำลังซื้อและบางคนก็ไม่ได้
อืม จะเป็น
มีประโยชน์ด้วยในการใช้อย่างเงี้ยนะครับแต่บางอย่างสนับสนุนได้นักเรียนได้
อืม
นะครับนักเรียนได้คนสูงอายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยได้นะครับส่วนคนทั่วไปคุณจะ target ลูกค้าแบบไหนแล้วต้นทุนของการเดินทางต่อรายได้ทั้งหมดที่พวกเขาได้ในแต่ละเดือนมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ตรงนี้ต้องทำ analyze ครับนะครับเขาก็มองกันว่าค่าโดยสารส่วนนี้ไม่ควรจะเกินประมาณนะฮะ
อ่า
15-20%
อ๋อ
ของทั้งเดือนเลยไม่ควรจะเกิน
อ่า
15 หรือ 20% นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามีเงินเดือนสัก
อ่า
20,000 บาทเนี่ยนะครับ
อืม
15% ก็ตกประมาณสัก
30
3,000 นะ
3,000
30,000 นะฮะก็ประมาณ
อ่า
3,000 20,000 บาทเนี่ยก็จะตกประมาณสัก 3,000 เนี่ยครับ 3,000 ก็ตกประมาณวันละ100
ครับ
นะฮะประมาณวันละ100เนี่ยเขาก็จะมองตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ควบคุมได้ไม่เกินวันละ100นะครับมันก็น่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมตรงเนี้ยมันก็ต้องมาคิดแบบนี้และทีนี้การเดินทางมันไม่ใช่แค่โดยสาร2เที่ยวมันคือการโดยสารโดยรวมนะตกวันละ100ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีการเดินทางอย่างอื่นด้วยอยู่แล้วสำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับ
ครับ ฮะ ครับครับ
นะก็จะต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์จะต้องอะไรต่างๆก็ว่ากันไปบางคนจะต้องนั่งรถมา ป้ายหนึ่งเสียค่ารถเมล์แล้วก็ค่อยมาขึ้นรถไฟฟ้าเพราะว่าต้องยอมรับว่ารถไฟฟ้าเมื่อมันออกไปนอกเมืองเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน walking distance
อืม
เสมอไปบางอย่างออกมาเลี้ยวซ้ายก็2โลเลี้ยวขวาก็2กิโลอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็ต้องอาศัยโหมดอื่นที่จะต้องเข้าไปถึงในโหมดนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเนี่ยเขาก็จะคิดในภาพรวมพี่จิระแล้วก็ถามว่ามันควรจะ
<chuckles> ครับ
subsidize ไหมควรจะ subsidize ครับเพราะว่าเขาจะได้มีตังค์เหลือไปทำประโยชน์อย่างอื่นซึ่งมันได้ประโยชน์มากกว่าไปซื้อของไปซื้ออะไรแทนที่จะมาเสีย
อืม
ค่าเดินทางให้กับเจ้าใดเจ้าหนึ่งเพิ่มความมั่งคั่ง
ครับ
ให้กับผู้ประกอบการเจ้าเดียวส่วนคนอื่นไม่ได้เลยเนี่ย concept เนี่ยถูกต้อง
อืม
ที่ต่างประเทศเขาถึงคิดเรื่องของ Public Service Obligation เนี่ยครับ
อ่า
นะครับเป็นอะไรที่เป็นบริการสาธารณะครับไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็น
PSO
ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถเขาก็ให้นะเป็น PSO นะครับครับเป็น
อืม
PSO ที่จอดรถก็ได้การโดยสารรถประจำทางการโดยสารรถใต้ดินการทำอะไรเขาก็ได้หมดเลย <coughs> ทีนี้การกำกับดูแลเขาคือว่าการทำ PSO เขาเนี่ยเขาจะไม่ได้ช่วยคนทั่วไปเขาจะช่วยคนเฉพาะเจาะจงดังนั้นมันก็ต้องมีการลงทะเบียนมันก็ต้องมีการทำอะไรซึ่งเป็นอะไรที่ถูกต้องอยู่แล้วส่วนนักท่องเที่ยวไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นนักท่องเที่ยวก็ต้องซื้อบัตร
ครับ
โดยสารไป day pass ไปหรือนู่นนี่นั่นไปก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยคือการดูแลของภาครัฐ
ครับ
ที่จะทำให้ประชาชนในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยได้รับบริการที่มีราคาที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ทำให้เกิด saving นี่ต้องอย่าลืมครับว่าทำไมถึงสนับสนุนให้คนใช้ระบบรางเพราะว่าอันที่หนึ่งก่อนบ้านเราใช้ระบบรถเยอะเกินไปครับ
อ่า
นะครับวันนี้ การเดินทางในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย12 หรือ 15 ล้านคนเที่ยวต่อวันนะครับพี่จิระ
โอ้โห
และมันมีการใช้บริการรถสาธารณะไอ้โทษรถระบบรางเนี่ยนะครับแค่ประมาณ1.5 ล้านเองครับ
อ๋อ
เนี่ยนี่คือเป้าที่เขาอยากจะให้คนมาใช้
นะครับ
ระบบขนส่งสาธารณะไงครับนะมันก็จะมีรถเมล์อยู่นิดเดียวไม่เยอะนะครับไม่เยอะแต่ว่ามาทางรถทั้งนั้นเลยเพราะนั้นมันก็เป็นภาระของประเทศภาระของสังคมโดยรวมทั้งมลพิษทั้งความจราจรความแออัดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นไปเต็มไปหมดเลยแนวคิดแบบนี้ครับเขาก็เลยบอกอย่างนั้น
ครับ
modal shift แล้วการทำยังไง ก็คือรัฐบาลจะต้องเป็นคนสนับสนุนนี่ก็เลยเป็นที่มาของ
อืม
PSO ครับพี่จิระนะดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องจำเป็นครับเราไม่เคยค้านเรื่อง
อืม ครับ ครับ
20 บาทตลอดสายเลยใช่ไหมครับเป็นนโยบายที่ดีแต่เราบอกว่าเฮ้ยมันถูกเกินไปแบบมันไม่ได้มีการโซนนิ่งมันไม่ได้มีการอะไรเล่นคุณเล่นแบบ
อ่าอ่า ครับ
across the world across the board เนี่ยมันก็ฟุ่มเฟือยเกินไป
ครับ
นะไม่ถูกต้องเราอยู่ในโลกที่มันมีเทคโนโลยีที่ดีอะไรที่ดีเพราะนั้นการดำเนินการมันต้อง
อ่า
smart กว่านี้ครับ
ครับ
พูดง่ายๆคือสมัยก่อนเวลารักษามะเร็งก็คีโมถูกไหมฮะ
อ่า
ฉีดไปมั่วเลยใช่ไหมฮะเซลล์ดีตายหมดเลยเซลล์ร้ายก็ตายด้วยแต่ปัจจุบันมันเป็น targeting
อ่า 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 พุ่งเป้า อืม
มันมุ่งเป้าเพราะฉะนั้นในการบริหารสมัยใหม่ซึ่งเราเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มแล้วมันต้องมุ่งเป้าครับเอาเฉพาะคนที่ได้รับประโยชน์จริงๆแต่ไม่ใช่
นะ
across the board นะอย่างสมมุติคนอย่างมีความสามารถในการบริโภคได้และไม่ได้เดือดร้อนอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไปทำอะไรครับอาจจะส่งเสริมเรื่องค่าแรกเข้าอันนี้จำเป็นนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของพรบตั๋วร่วมทีนี้เข้ามาแล้วเนี่ย จะยังไงนะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าเวลาที่คนสามารถโดยสารระหว่างสายโดยที่ไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าทุกครั้งเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้สายต่อไปเนี่ยได้รับประโยชน์และสายปัจจุบันมันก็ได้ประโยชน์ด้วยเขาเรียกว่ามันส่งเสริมซึ่งกันและกัน
อืม
ดังนั้นเนี่ยรัฐรับ subsidize 100% ไม่ได้ครับ
อ่าอ่า
รัฐต้องไปคุยเอกชนด้วยนะครับว่าเฮ้ย
อ่า อืม
ทำแบบนี้ได้เพราะรัฐสนับสนุนนะเอกชนต้องรับด้วยดังนั้นมันต้องไม่
อืม
100% พี่จิระ
เขาได้ประโยชน์ด้วยจากการที่มีส่วนร่วม
นะครับ ได้ประโยชน์ ใช่ครับการที่มีแต่ละสาย feed กันไป feed กันมาคุณได้ประโยชน์หมดอย่างน้อยๆการเดินทางเป็นกิโลเมตรของคุณเนี่ยคุณก็ต้องเก็บเอาไว้ลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่เราอยู่ในโลกของ
อืม
สมัยใหม่แล้วอะแล้วมันสามารถที่จะแชร์ข้อมูลทำอะไรกันได้ดังนั้นเนี่ยรูปแบบมันต้องไม่ใช่รูปแบบเดิมไม่ใช่รูปแบบแบบรถเมล์ตลอดสายอะพี่จิระเมื่อ30ปีที่แล้วอะที่เพื่อไทยเอามาใช้อะมันไม่ได้
ครับ ครับ อืม
smart เลยนะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราก็เห็นใช่ไหมครับว่าความไม่
อืม
smart ของนโยบายเนี่ยมันไม่ smart ตั้งแต่ต้นอะ
ครับ
implement ก็ไม่ smart มีอะไรติดขัดไปหมดสุดท้ายไอ้ความที่มันไม่
อ่า
smart มันก็ไม่สามารถปฏิบัติได้
ครับ
หรือถ้าปฏิบัติได้เขาเรียกว่าเป็น wrong doing <laughs> wrong doing นะ wrong doing
<laughs> ลองผิด ลองถูก อ่า
ลองผิดลองถูกอ่ะคือ wrong ไปแล้วเนี่ย มันเขาเรียกว่า do the wrong thing right อ่ะครับนะฮะ do the wrong thing right เนี่ยมันเสียหายมากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณจ่ายตังไปแล้วอะไรไปแล้วแล้วมันไม่ได้ผลกลับเข้ามาอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องเป็นอะไรที่คิดโดยรอบคอบในฐานะที่เรามี
<laughs> อ่า อืม อืม ครับ
ต้นเรามีเขาเรียกว่ามี policy space
ครับ
เรื่องของงบประมาณก็ดีเรื่องของการขาดดุลก็ดี
ครับ
เรื่องของอะไรก็ดีเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆแล้วก็นโยบายของรัฐบาลชุดนี้ก็คือยังไม่ปรับเพดาน
อืม ครับ
นะครับสูงสุดของ หนี้สาธารณะต่อ GDP เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีข้อจำกัดในการใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้มีประโยชน์มากขึ้นครับ
อืม ครับอย่างน้อยๆถ้าจะมีการแถลงนโยบายและมีเรื่องนี้อยู่เนี่ย ควรจะต้องมีเหตุผลที่ชัดเจนว่า ทำไมตัวเลขออกมาเป็นถ้าจะทำนะฮะทำไมเป็น40 บาทตลอดวัน
ครับ
มันมีตัวเลขทางเศรษฐกิจ มีการศึกษายังไงบ้างเหมือนกับ20 บาทตลอดสายแล้วก็บอกว่าโอ้มันไม่มีที่มาที่ไป40 บาทก็ต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวที่ไปดูในนโยบายของทาง ภูมิใจไทยจริงๆนะครับเขา
อ่า
เขามีนโยบายที่ใช้ได้ทีเดียวก็เป็นอะไรที่ถือว่าก็มีความรู้ในระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
อันหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือเขาจะลดค่าโดยสาร รถไฟฟ้าลง เพื่อใช้พรบตั๋วร่วมเพื่อลดลงประมาณ
อ่า อ่า
30-40% อันนี้คิดว่าเป็นไปได้
อืม
เพราะอะไรลดปัญหาค่าแรกเข้าที่ซ้ำซ้อน
อ่า อืม มีเหตุผล
นะค่าแรกเข้าที่ซ้ำซ้อนนะ15-17 บาท อันนี้ใช้ได้ในระดับหนึ่งอันที่สองเขาตั้งเป้าหมายค่ารถไฟฟ้าเอาไว้ประมาณนะครับ
อืม
35-40 บาทตลอดสาย
อ่า
อันนี้ก็โอเค
อ่า
จริงๆ include 20 ไปก็ได้ครับ 20 ในส่วนของระยะสั้นๆ
อ่า อ่า
20 ก็ได้ก็แฟร์นะจากเดิมที่อาจจะเสีย 30 บาท 40 บาท
อ่า
หรืออะไรก็เหลือ 20 บาทก็โอเค แต่ถ้าไปไกลขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่ง มันอย่างนี้นะครับ ของเราเนี่ยส่วนใหญ่มันอยู่ที่ประมาณสัก ค่าแรกเข้าแล้วก็บวกด้วยประมาณ 80 สตางค์ถึง 1.1 บาท 20 ต่อ 1 สถานีหรือ 1 กิโลเมตรแล้วแต่อย่าง
อ่า
MRT เนี่ยเขาจะแพงแต่เขา1สถานี
อ่า
ไม่รู้กี่กิโลไม่รู้เขา1สถานี แต่
ครับ
BTS เนี่ยเป็นกิโลเมตรเดินทางนะเขาจะเก็บแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดินไป 800 เมตรเนี่ยก็เสีย <laughs> หนึ่งเสียละเสีย 80 สตางค์ละนะเพราะนั้นมันก็จะไปเรื่อยๆไอ้ตัวเนี้ยมันก็อาจจะ extend ราคา max ซึ่งปัจจุบันมาอยู่ที่
อืม
45 บาทหรือ 47 บาทเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ เพราะผมอยู่ในระดับครึ่งราคาละ
ครับ
นะผมนั่ง 3 สถานี 7 บาทอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรละนะฮะ ไปในลักษณะแบบนี้พอไปถึงในลักษณะแบบนี้แต่เดิมเนี่ยนะครับมันอาจจะไป max ที่ประมาณสัก 8 สถานี
อ่า
โทษ 8 กิโลหรือ 5 กิโลแบบเนี้ยนะครับมันก็อาจจะ
อ่า
extend ไปเป็น 10 กิโลหรือ 12 กิโล
อ่า
ค่อยค่อยเต็มราคาแบบนี้เป็นต้น
อืมอืม
นะเพราะนั้นมันก็ช่วยได้พี่จิระ
อืม
แต่อย่างที่ผมเรียนว่ามันต้องไม่ขาเดียวคือรัฐบาลต้องไม่ subsidize ขาเดียว
ครับ
นะฮะก็ต้องคุยกับเอกชนด้วยว่าเฮ้ยอย่างเนี้ยรัฐบาลมีพรบนี้มาเอื้ออำนวยให้คุณได้ผู้โดยสารเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ดังนั้นต้องมาคุยกันว่า normal เป็นอย่างไร หลังจากนี้เป็นอย่างไรแล้วก็มา sharing กันนะครับ มาตกลงร่วมกันว่ารัฐบาลจะ subsidize แค่นี้นะเอกชนขอ
ครับ
subsidize แค่นี้นะก็เจรจาต่อรองกัน
อ่า
นะผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะว่าผมว่าจุดของ พรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยนะครับเท่าที่เราดูมาก็น่าจะพูดคุยกับผู้ประกอบการได้ทุกเจ้าอยู่แล้วแต่จะไม่เหมือนเพื่อไทยเมื่อก่อนมันจะยึดอย่างเดียว
ครับ <laughs>
เมื่อก่อนจะยึดอย่างเดียวเลยจะซื้อคืน
เพราะไทยเห็นมีบางสายบางเจ้าเข้าไปประกบอยู่นะฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเอกชนก็ทำด้วยความ หวาดหวั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แต่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นข้อตกลง
ครับ
นะครับจะไม่แก้สัญญาสัมปทานก็ต้องมีข้อตกลงพิเศษร่วมกันเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงผมสนับสนุนนะครับควรจะทำเพราะมันมีค่าซ้ำซ้อนจริงๆซึ่งเกิดจากนโยบายที่มันต่างคนต่างทำแล้วก็ก่อให้เกิด
อ่า
7-8 สายเนี่ยแต่ละสายก็ต้องคิด individual ตัวเองให้อยู่รอดใช่ไหมเพราะสัญญาไม่ได้ซิงก์กันนี่นะถ้าซิงก์กันสิมีการคิดมาอย่างบูรณาการแล้วบอกไว้เลยตั้งแต่ต้นว่าอันนี้ถ้ามันเป็นสัญญาจากสีนี้มาเชื่อมในอนาคตหรือปัจจุบันคุณจะคิดได้แค่นี้เท่านั้นเองก็ทำเป็นสัญญาสัมปทานแต่ต้นคนที่มาเป็นผู้ประกอบการก็ต้องยอมรับเพราะมันเป็นอยู่ใน
อืม ครับ
TOR อย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่าเราก็ปล่อยไปก่อนเอาตามนั้นไปก่อนกลัวไม่มีคนมาประมูลในเวลานั้นครับมันก็จะต้องมาแก้ปัญหา
ครับ
ในองค์รวมตรงนี้แต่ว่าข้อดีนิดนึงก็คือว่ามันมีผู้ประกอบการในเมืองไทยแค่2เจ้า
อ่า
นะคุณคุยแค่2เจ้าไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จะว่าไงละ
อ่า
นะครับ
ก็นี่แปลว่านโยบายยังไม่มีชัดเจนไม่มีความชัดเจนว่าจะเป็น40 บาทตลอดวันหรือเปล่าใช่ไหมฮะแค่ตั้งตุ๊กตามาเฉย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ไอ้40 บาทตลอดวันเนี่ยคงจะเป็นไอเดียนะโยนหินถามทางมาเฉยๆแต่ว่าถ้าไปดูของ
อืม
รัฐบาลที่เขาพูดมาเป็นทางการเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ในระดับแบบนี้ก็คือลดค่าโดยสารลงแล้วก็ไม่เอาเพราะว่า20
อืม
บาทตลอดสายเป็นภาระงบประมาณปีละประมาณ 8-9 พันล้านบาทเขาก็มองว่าไม่เหมาะสมซึ่งก็เห็นด้วยครับ
ครับ อ่า ก็นี้ถ้าจะรอพรบตั๋วร่วมมันก็จะทัน4 เดือนของรัฐบาลเหรออาจารย์
นั่นสิครับผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ถ้าจะทำทันทีนะครับเพราะว่า
อืม
<coughs> ตัวร่วมปัจจุบันเนี่ยอยู่ใน วุฒิสภา
อ่า
นะคือผ่านสสหมดแล้วเหลือวุฒิสภาก็อาจจะไปขอเร่งรัดดูก็ได้ก็ไม่รู้คุยกันได้มันก็
ทำไปก่อนได้ไหมฮะทำไปก่อนแล้วค่อย
อาจจะเร่งเองนะ
ยุ่งยากยุ่งยากมาก
มันไม่ใช่อยู่ในอะไรที่เร่งด่วนทำได้อย่างเดียวก็คือว่าเดือน เดี๋ยวนะครับตอนนี้เราอยู่งบประมาณก็น่าจะได้นะครับ
กันตุลา
ก็ไปอไม่ได้แล้วครับก็จะหมดละงบประมาณปีนี้ใช่ไหมครับก็ต้องไปรอปรับงบประมาณครึ่งปีหลัง ของปีหน้านะครับก็รอตุลาไปถึงประมาณสักเกือบมีนาแล้วก็ไปรีไวซ์นะถ้าท่านอยู่ถึงก็ไปตรงนั้นแต่คิดว่าไม่น่าถึงเพราะวันนี้งบมันมีงบสนับสนุนเรื่องนี้ครับพี่จิระ
อืม อ่า อ๋อ
กฤษฎีกาเขาตีความแล้วว่างบที่เพื่อไทยเขาทำเนี่ยก็ไม่ได้มีการเตรียมเรื่องนี้ไว้นะครับแล้วก็ไม่สามารถใช้งบกลางได้ครับเพราะงบกลางไงก็หมดอยู่แล้ว
อืม
นะครับอันนี้ก็มีเรื่องของคนละครึ่งมีเรื่องของอะไรต่างๆจริงอยู่แม้ว่าต้นทุนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเดิมคือประมาณสัก 8-9 พันล้านต่อปีเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องใช้อย่างประหยัดมากกว่านี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน
ครับเพราะว่านโยบายเรื่องนี้คงจะไม่ได้เห็นผลในระยะสั้นๆนี้นะฮะเป็นการวางรากฐานเอาไว้ในระยะปานกลางแล้วก็ระยะยาวมากกว่านะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็ลองดูว่าถ้างวดหน้าใครมาก็มาต่อยอดถ้าพรรคภูมิใจไทยได้มาก็ต่อยอดนะครับส่วนเพื่อไทยมาก็จะกลับไปใช้20 บาทในเวลานั้นก็มาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน
ครับ 20 บาท ก็คงจะเป็น อะไรเป็นนโยบายหลักในการหาเสียงของแต่ละพรรคด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับ
อืม คงจะมีผลไม่มากก็น้อยนะต่อการลงคะแนนเสียงนะอาจารย์
เป็นไปได้ทีเดียวครับเพราะตอนนี้ก็แย่งชิงกันนะครับแต่ว่าจุดใหญ่ก็ตรงอยู่นี่แหละครับ4
อ่า อ่า
เดือนเนี้ยถ้าจะมีอะไรที่โดนใจหรือมีอะไรที่ ทำให้มีความมั่นใจนะครับมากขึ้นซึ่งดูจากภาพลักษณ์ก่อน
ครับ
ดูดี
อืม
<laughs> ดูจากภาพลักษณ์แล้วดูดีคือมีการใช้คนนอกที่อย่างน้อยๆเนี่ย
อ่า
มีการยอมรับจริงอยู่อาจจะมีการผูกไปที่การเมืองบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นที่ยอมรับ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คิดว่ามีคนที่มาเนี่ยก็มีชื่อมีชั้นหรือมีอะไรที่ ค่อนข้างที่จะคลีนนะครับคือเป็นอะไรที่ไม่มีเรื่องราวมัวหมองอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังคิดว่าถ้าได้อยู่ในจุดที่สำคัญก็น่าจะไปได้ด้วยดี
ครับ ครับ นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนกันนะฮะแล้วมาติดตามกันต่อ
ครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อารักษ์
ได้
ราษฎร์บริหารนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ